CRM System สวัสดีครับผมในส่วนของ CRM System นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของการจัดการข้อมูลต่างๆนะครับที่รวบรวมอยู่นั่นเองนะครับสิ่งที่เรามีเนี่ยนะครับจะรวบรวมตั้งแต่ในแผงของ Dashboard นะครับ Lead Management หรือการจัดการลูกค้านั่นเองนะครับ Property นะฮะ Administration นะครับไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ขายบ้าน การจัดการข้อมูลส่วนตัว การจัดการลูกค้า การ follow up นะฮะการติดตามลูกค้านะครับตัว CRM System ที่เรามีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการ compare นะครับเกี่ยวกับตัวของทรัพย์สินนะฮะหรือบ้านต่างๆ อันนี้เป็นเพียงแค่ฟังก์ชันบางส่วนนะครับที่เราใช้งานนั่นเองนะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดตามลูกค้าเนี่ยดีอย่างไรนะครับคุณสามารถที่จะจัดการลูกค้าได้นะครับคุณจะไม่ลืมว่าลูกค้าคนนี้อยู่ลำดับที่เท่าไหร่ เราได้ติดตามเขาถึงภายใต้สัญญาหรือยังนะครับทำการขายทรัพย์หรือยังนะฮะเราจะมีข้อมูลขึ้นแสดงโชว์และคอยเตือนผู้ใช้ตลอดเวลานะครับว่าลำดับลูกค้าของคุณอยู่ในลำดับไหน คุณจะได้จัดการถูกนะครับในส่วนของการโพสต์ทรัพย์หรือว่าหน้าของ property นะครับคุณสามารถที่จะโพสต์ผ่านทางเว็บไซต์หลังบ้านของทาง REMAX Thailand ได้เลยนะครับหลังจากนั้นหลาย ๆ เว็บไซต์จะถูกกระจายออกไปอัตโนมัติทำให้คุณสามารถประหยัดเวลานะครับและค่าใช้จ่ายได้อย่างแน่นอนนะครับแล้วในส่วนของตัว administration นะครับการจัดการข้อมูลนะครับส่วนตัวนะครับหรือหน้าเพจต่างๆ เราสามารถจัดการได้จากเว็บไซต์เดียวเลยนะครับรวมถึงในการ compare หรือการเปรียบเทียบราคาทรัพย์สินของบ้านเช่นเดียวกันนะครับในกรณีที่เราไม่รู้ว่าบ้านบริเวณนั้นหรืออสังหาบริเวณนั้นขายอยู่ในราคาเท่าไหร่นะครับตัวระบบเนี่ยจะสามารถที่จะเปรียบเทียบราคาของทรัพย์ที่ทำการขายไปแล้วได้ หรือทรัพย์ที่ยังขายอยู่ในระบบของเราในตอนนี้ได้นั่นเองครับ อันนี้คือฟังก์ชันหลักๆ ที่เราใช้งานกัน ยังไม่รวมถึงโปรแกรม iMarketing นะครับในการทำการตลาดมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการส่งโบรชัวร์ agent นะครับผมแฟ้มข้อมูลตัวเราเองจากบริษัทนะครับ หรือส่งการ์ดวันเกิดให้ลูกค้าในงานต่างๆ กิจกรรมต่างๆ เช่นเดียวกัน ตัว iMarketing ก็จะถูกแยกออกมานะครับ มีหลากหลายนะฮะ นอกจากการทำการตลาดในแอปพลิเคชันของ iConnect ของเรานะครับ ยังจะมีในโปรแกรมอื่นๆ อย่างเช่น Photofile Application และแอปพลิเคชัน REMAX Hustle ที่ทำวิดีโอได้นั่นเองนะครับ อันนั้นจะเป็นในส่วนของการตลาดนะครับ รวมถึงข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Document นะครับ เอกสารที่คุณสามารถที่จะดาวน์โหลดและปรับเปลี่ยนแก้ไขได้ ทางเราจะมีguideline นะครับในส่วนของตัวเอกสารและสัญญาทั้งไทยและอังกฤษให้ นะครับแล้วรวมถึงการสื่อการเรียนการสอนการใช้งานโปรแกรมตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับนอกเหนือจากนี้เนี่ยในการที่เรามีโปรแกรมตัวนี้เนี่ยที่รวบรวมหลายๆอย่างรวมอยู่ที่เดียวแล้วนี่ในโปรแกรมตัวนี้ยังมีในโทรศัพท์เช่นกันนะครับดังนั้นคุณจะสามารถใช้งานเครื่องมือบางส่วนจากในโปรแกรม iConnect เข้าไปอยู่ในโทรศัพท์มือถือได้เช่นเดียวกันนะครับการทำงานของคุณจะสะดวกขึ้น คุณไม่จำเป็นต้องทำงานที่ออฟฟิศหรือต้องหน้าคอมพิวเตอร์ตลอดเวลา คุณมีโทรศัพท์มือถือ ดังนั้นคุณสามารถที่จะใช้งานโปรแกรมตัวนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับในส่วนของโปรแกรมมือถือตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้หลายรองรับนะครับ อย่างเช่นไม่ว่าจะเป็น Android นะครับหรือระบบปฏิบัติการต่างๆ iOS นะครับใช้งานได้หมดนะครับตอนนี้แอปพลิเคชันของเราได้รับการพัฒนารวมถึงการใช้งานได้ครอบคลุมและหลากหลายนะครับ ซึ่งในอนาคตเราจะมี plan ที่เราจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบการพัฒนาและอัปเกรดด้านต่างๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับผม